ผมดีขึ้นหน่อย
เดินทางไปดูนกค่ะ ใกล้ถึงแล้วจ้า เนี่ยเลี้ยวเข้าแล้วนะ อ่ะถึงแล้ว ถึงตากอากาศบางปูแล้วจ้า มี ปูตัวใหญ่ ที่จอดรถกว้างอืม
จอดรถเยอะอยู่
แม่ไม่กัด
หมาตัวใหญ่มากเลย
หมาไม่กัดเหรอแม่
อืม นึกว่าสิงโต
ไม่ใช่สิงโตไอหมานะ
อืมเดินเข้าไปจ้ะ ร้านขายของก็เยอะแยะจ้ะนะของกิน มีหลายร้านอืม
ฝรั่งแช่อิ่มไหม
อืม
เป็นไม้เสียบน่ากิน
ไป
อยากกินติม
น้ำลำไย ของกินยาเอาไปถึงนู่นเลยจ้ะ ของกินนี่ยาว นี่ก็จะเป็นสะพานสุขตา เขาเปิดใหม่อ่ะเดินเข้าไปได้เนี่ย เนี่ยเดินขึ้นไปเขาเปิด ให้เดินตัวนี้มันเป็นสะพานไม้เหรอ สะพานไม้เหรอพ่อ ดูชมป่าชายเลน
เช้าตกอ่ะ มันตกอ่ะ
พ่ออุ้มอยู่
มีแสง แสงจากธรรมชาติ ตะวันกำลังจะตกดิน อ่าเป็นสะพานไม้เดินไป ชมธรรมชาติกันจ้ะ เจอไหม เนี่ย ไหนปลาตีนมีแต่ปู นั่นน่ะปูสองตัวน่ะนะ
ปูก้ามดาบ
ไม่ใช่ น่ะปู คนก็มาเที่ยวเยอะอีกนะจ๊ะ เจอเหรอ
ลูกปตีน
อ่ะลงไปดูดิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างเนี่ย
ตัวน้อยเองเนี่ย
นั่น
เนี่ยปลาตีนตัวนี้ ปลาตีนตัวน้อยอ่ะอีกตัวหนึ่ง
น่ากลัว กลัวน่ากลัวอุ้ยไปแล้ว
เอาเอาเห็นปลาตีนนุ่นสองสามตัวนั่นน่ะ
นี่ตัวนึง
มันหลายตัวอยู่เนี่ยตัวนี้
เมื่อกี้มันจะ ไอ้น่ะ
นี่นอนนิ่งอ่ะปลาตีน
แต่
ไม่แสง
มาตีนี่ปะ
ดูนกอ่ะผ่านนกไป
สัมพันธ์ นกเต็มเลย
โน่นนก เยอะมากเลยนกก็มาเยอะ นกบิน คนก็เยอะนกก็เยอะ โอ้โห
แม่ลง
คนก็มาดูเยอะอยู่นะจ๊ะเนี่ย ดูนกเยอะจังเลย นกนกกำลังบินกัน เต็มเลยคนก็เยอะจ้ะเนี่ย เยอะมากนกนางนวลจ้า ฤดูของนกช่วงนี้นกจะมา มาช่วงนี้อ่ะ ฝั่งนี้ก็มีนะคะไม่ใช่มีแต่ฝั่งเดียว เนี่ย สวยคนก็เยอะจ้ะ สวยงามมาก โอ้นกนางนวลอย่างเยอะ สวยมากเลยจ้ะเนี่ย นู่นข้างล่างก็เยอะมากเลยจ้ะเนี่ย อืมอาโยนให้อาหาร เค้กจ๋า เค้กที่ไหนลูก เอาเค้ก ที่ไหนลูก
อยู่นี่
อ่าให้ให้อาหารนกเลยลูกให้อาหารนกแล้ว นี่นกเต็มเลย เอ้า อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะดูนกลูกดูนก เค้กเค้กอ่ะมองมองกล้องอ่ะอ่ะมองกล้องโอเค อ่ะมองมองดูนก โอ้ เขาบินบินบิน
กินกระดูกไม่เอา
เต็มเลยจ้ะเนี่ย มารอรอเศษอาหารที่มันตกลงไปมันไปกินข้างล่างจ้ะนกนางนวล อืม
ดูลูกไว้เธอ
เออ โอ้ยไม่ใช่มีแค่ฝั่งเดียวนะคะสองฝั่งค่ะ ฝั่งนู้นก็เยอะจ้ะเนี่ย
แต่ฝั่งโน้นสวยกว่าพอดี
ฝั่งนู้นมันโดนพระอาทิตย์ไง